สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับตอนนี้ เราอยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ ก็จะเห็น เนี่ยสัญลักษณ์ของวงเวียนใหญ่ รถราม้าช้าง ก็กำลังวิ่งขวักไขว่ วันนี้ มาเยือนสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เลย ที่นี่วงเวียนใหญ่ รถติดมาก เดี๋ยวเราไปดูสถานี กันดีกว่า จากวงเวียนใหญ่นะครับเราจะเดินเลาะไปทางนี้ ซึ่งเดินประมาณ50 เมตร100 เมตร ก็ถึงสถานีรถไฟแล้ว ระหว่างทางก็จะมี นี่ฮะ ตึกแถวแต่ว่าปิดไปเกือบหมดแล้ว ไม่เปิด ก็มีผู้คนนั่งตามริมทางนี่แหละฮะ นี่ วงเวียนใหญ่นะก็จะคึกคักหน่อย เป็นศูนย์รวมร้านค้าร้านอาหารตลาดวงเวียนใหญ่ก็อยู่แถวนี้นะ เดินมา ประมาณ 10-20 เมตรฮะก็จะเจอป้าย สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ซึ่งด้านหน้าก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ มีผู้คน อยู่ ใช้ชีวิตรอบๆช่วงเช้าวันนี้ 9:09 น.พอดีเป๊ะๆด้านหน้าสถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่ นี่ครับ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่มีตู้ ATM มีศาลพระภูมิ ตู้ ATM นี่นะของกสิกรนะฮะ แล้วมีข้างๆนี้ก็คือ รถสามล้อจอดอยู่ริมถนน ที่เรายืนอยู่ก็คือถนนตากสินนะฮะเส้นนี้ที่จะมุ่งหน้าไปที่ วงเวียนใหญ่ บริเวณด้านหน้า สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นั้น ก็เป็นซอยเล็กที่จะเข้าไปนะเป็นตลาดแล้วก็มีป้ายโรงเรียนสหนิยมวิทยา ห้างทอง บัวเฮง แล้วก็อันนี้ถนน ตากสิน มีรถเยอะรถติดรถที่จะออกมาแล้วก็รถสามล้อมอเตอร์ไซค์ วิ่งอยู่แถวนี้แหละครับ รถก็ติดอยู่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่ตัวสถานีนะฮะ สถานีเนี่ยตัวอาคารเนี่ยขนานไปกับทางรถไฟนะครับ ไม่ได้เป็นหลังหรือว่าเป็น โถงเหมือนที่เราเคยเห็นกัน จะมีสถานีด้านเดียวซึ่งตอนนี้ก็มีรถไฟเข้ามาแล้วนะฮะ เป็นรถดีเซลราง NKF 1202 มาจอดรอแล้ว อันนี้ตัวสถานีนะฮะ ก็จะมีผู้จำหน่ายตั๋วแล้วก็มีที่นั่งพัก ส่วนด้านนอกนั้นก็จะเป็น บริเวณเสาธงนะฮะแล้วก็ติดถนนเลยหันหน้าติดกับถนนนะครับ ไม่ได้มีอย่างอื่น นี่ก็มีรถมารอแล้วครับ 1202 สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะใช้ตัวย่อว่างองูยอผู้หญิงนะครับ ตัวย่อของสถานีเป็นสถานีรถไฟระดับหนึ่งนะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนนริมทางรถไฟวงเวียนใหญ่ตลาดพลู ก็อยู่ใกล้วงเวียนใหญ่นะฮะแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรี เดิมเป็นสถานีต้นทางของรถไฟสายแม่กลอง ก็คือ สถานีรถไฟที่ปากคลองสานนะฮะแต่ว่า ไม่มีการเดินรถในช่วงปากคลองสานมาวงเวียนใหญ่ ตั้งแต่นู่นแล้ว1 มกราคม 2504 ก็เพราะว่ามีมติคณะรัฐมนตรีนะเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2502 ในสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะฮะโดยรางรถไฟก็ยังคงอยู่แต่ราดยางมะตอยทับไว้ใต้พื้นถนนแล้วก็มาสุดอยู่ที่ ตรงนี้นะเนี่ยที่เราเห็นแล้ว เริ่มที่ตรงนี้เลยอันนี้ก็เป็นป้ายกำหนดเวลาเดินรถสายแม่กลองนะจากมหาชัยไป วงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่มหาชัยนะฮะ แล้วเราจะเห็นขบวนนี้นะฮะที่จอดรออยู่เมื่อครู่ 4313 นะครับออกจากวงเวียนใหญ่ 9:40 น.
นี่คือขบวนรถ เป็นดีเซลรางนะครับใช้ทั้งหมด3คัน นี่ก็เป็นกสข1202เดินตามหลังรถไอติมนะฮะ กำลังหิวเลย แล้วก็กสข1204อ๋อใช้4คันนะฮะมองเห็นเป็น3อันนี้เลขสวยครับกสข1212โอ้เหมือน คำสั่งของตำรวจเลยครับได้ยินเขาเรียกกัน1212มหาชัยวงเวียนใหญ่ครับ นี่ก็ทางขึ้นนะฮะ เดินชมไป แล้วตู้แรกนะครับที่จะนำพาไปก็คือกสข1205นะ ส่วนด้านหน้าก็คือตลาดนะครับ ชุมชนชีวิตผู้คนก็อยู่กันแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะฮะ รถมาก็หลบรถไปก็ เดินข้ามทางกันไปมาปกติ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้ก็เป็นซอยริมทางรถไฟ2ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคนที่เคย ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้นะครับ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามกัน ตามปกตินะตัดกับซอย แล้วก็จะมีร้านค้าริมทางรถไฟ ร่มนะฮะร่มแต่ร่มไม่ต้องห่มนะครับคนละที่กัน ผลไม้ทุเรียนแล้วก็ โน่นนะฮะรถไฟ นี่เป็นชีวิตยามเช้านะ 9:25 นาทีแล้ว ตัวนี้ตัวชานชาลาก็จะมีร้านอาหารนะสุดทางเลยครับ
It sound right, boy.
สุดชานชาลาส่วนหลังคานั้นก็เป็นออกแนวเป็นเพิงนะด้านเดียว รถไฟก็จอดรออยู่ดีเซลราง ส่วนซอยหนึ่งนะริมทางรถไฟหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยสอง มีรั้วเล็กๆกั้นอยู่นะเป็นทางข้ามสำหรับชาวบ้าน แล้วก็ผู้ที่อาศัยแถวนี้ นี่ก็เป็นวิถีชีวิต ผู้คนแล้วก็รถไฟที่รวมอยู่ด้วยกัน ตลาดกับรถไฟ เป็นจุดเดินทางจุดเริ่มต้นที่นี่ก็ทำให้การค้าขายก็ดี ช่วงนี้ก็คงจะได้ค้าขายกันมากขึ้นนะฮะ มีการผ่อนปลนมาตรการต่างๆนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบของตัว สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ การใช้ชีวิตก็ อย่างที่เห็นครับเป็นตอกซอกซอยเล็กๆ ส่วนนี้ก็เป็นป้าย ของสขนะ ท่านศิลเสกวัฒนมงคลไม่รู้สมัยไหน ที่ขึ้นป้ายไว้สร้างบันไดทางขึ้นลงสถานีรถไฟนี้ ขอบคุณนะครับแล้วก็ปีนี้ฮะก็ลงเหมือนกัน เข้าโหมดการเมืองนิดนึง นี่ลงสกนะฮะ รอบนี้ ไม่เป็นไรชอบใครรักใครเลือกไปได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นด้วยนะครับเซเว่นอีเลฟเว่น ระหว่างรอรถออกเนี่ย ชีวิตริมทางรถไฟก็จะดำเนินไป เรียบๆง่ายๆค้าขาย ส่วนคนที่ อยู่บริเวณนี้ก็ทุกอย่างคือเป็นเรื่องเดิมๆปกตินะไม่ได้มีอะไร ที่หวือหวาค้าขายก็ธรรมดา
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีก็จะได้กำหนดเวลาขบวนรถ เที่ยวเวลา 9:40 นาที
อีก 3 นาทีนะฮะ
ที่จอดเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้ออกจากสถานีค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงประกาศนะครับว่ารถพร้อมจะออกแล้วอีก3 นาทีข้างหน้า ขณะนี้ 9:38 นาทีแล้วนะฮะเหลืออีก2 นาทีเท่านั้น ออกตรงเวลา
ข้างในว่าช่องเปิดแก๊สไอ้มองแก๊ส นั่งคุยกัน
เตรียมออกแล้วครับ
รถไฟออกนะรถไฟออกครับรถไฟออก
รถไฟออกแล้วนะครับ 9:40 นาทีออกตรงเป๊ะเลย NKF 1205 ทำขบวนก่อน
เมียก็ไม่มีแม่ก็ไม่มี ข้าวเหรอ
วันนี้ Take Photo นะก็พามารับชมรถไฟที่ วงเวียนใหญ่แล้วก็พามาชมสถานี วงเวียนใหญ่นะรถไฟก็เลี้ยวโค้งเข้าไปแล้วรับสายตาเราไป Take Photo วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะบริเวณ สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ก็พามารับชมเพียงเท่านี้แหละ วันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะแล้วก็กราบลาเพียงเท่านี้ จากที่นี่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่สวัสดีครับ